สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็มาเรียนกับครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับหรือวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องที่ครูจะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องข้อมูลสารสนเทศนะครับ
ครับพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ครับต่อมานะครับครูจะให้นักเรียนรู้จักคำว่าข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลนะครับก็คือการดำรงชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลตลอดเวลานะครับ ไม่ว่านักเรียนจะเป็นเรื่องการรับประทานอาหาร การตื่นนอน หรือแม้กระทั่งนะครับ การเดินทางไปโรงเรียนของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างการใช้ชีวิตประจำวันของเราทั่วทั่วไปนะครับ ทุกๆวันที่เราต้องตื่นนอนขึ้นมาแล้วมาล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะครับอ่ะต่อมานะครับ ความหมายของข้อมูลนะครับ มีให้มีผู้ให้ความหมายของข้อมูลไว้หลากหลาย แต่สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ ก็คือนะครับข้อมูลนะครับก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเหตุการณ์ต่างๆครับ โดย อาจจะเกิดขึ้นจากการสังเกตการจดบันทึก หรือการสัมภาษณ์ การสอบถามและมีการรวบรวมข้อมูลไว้นะครับ ก็คือข้อมูลนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น หรือว่าเราคุยกับคนอื่น คุยกับพ่อแม่ของเราคุยกับคุณครูของเรานะครับ ที่เขาให้ข้อมูลของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเหมือนกันนะครับ ครับต่อมานะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างขึ้นนะครับ อ่า โป้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัว แล้วจดบันทึกเรื่องราวการไปท่องเที่ยวของตัวเองไว้นะครับ อ่า โป้ก็จะจดบันทึกนะครับ ข้อความต่างๆไว้นะครับ ว่าได้เดินทางไปอุทยานแห่งชาติเอราวัณซึ่งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีน้ำตกทั้งหมดเจ็ดชั้น และแต่ละชั้นก็มีแอ่งน้ำสามารถลงเล่นได้นะครับ แล้วตรงนี้ครับที่โป้จดไว้ครับ ตรงนี้ก็คือข้อมูลนะครับต่างๆที่ โป้ได้เดินทางไปเที่ยวนั่นเองนะครับ อ่ะประเภทของข้อมูลนะครับ ประเภทของข้อมูลก็แบ่งออกได้เป็นห้าประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือข้อมูลตัวอักขระครับ ข้อมูลอักขระครับก็ประกอบไปด้วยภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ชื่อนามสกุล ประวัติโรงเรียนหรือข้อความที่เป็นไปด้วยตัวเลข ไม่สามารถนำไปใช้ในการคำนวณได้นะครับ เช่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่ เลขประจำตัวของนักเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวอักขระครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวข้อมูลที่เป็นตัวเลขขึ้นมา อาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้ เลขประจำตัวตัวเองก็ได้นะครับ หรือบัตรประชาชน ใบขับขี่นะครับ แต่ว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ จะไม่เกี่ยวกับการใช้ในการคำนวณนั่นเองนะครับอ่ะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อมูลอักขระนะครับ อย่างภาพแรกนะครับ ภาพแรกตรงนี้นะครับ นี่นะครับป้ายทะเบียนรถนี่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลอักขระหรือแม้กระทั่ง ชื่อที่อยู่นะครับ ของคนขับรถข้างในนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลอักขระนะครับ บัตรประชาชนก็ใช่นะครับ นี่ก็ป้ายทะเบียนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลครับ ข้อสองก็จะเป็นข้อมูลรูปภาพนะครับ ข้อมูลภาพนะครับ เป็นข้อมูลที่ลักษณะเป็นภาพในรูปแบบต่างๆ ที่เรามองเห็น ซึ่งอาจจะเป็นภาพนิ่ง ภาพวาด ภาพถ่าย หรือภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวก็จะเป็นภาพจากโทรทัศน์จากวิดีทัศน์ หรือตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพวาด อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของภาพนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นภาพถ่ายของกระต่าย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวของเจ้าสตีฟนั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าข้อมูลรูปภาพนั่นเองนะครับ อ่ะ ประเภทข้อมูลข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวเลขนะครับ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวเลขศูนย์ถึงเก้าที่เราสามารถนำไปใช้ในการคำนวณ หรือประมวลผลได้นะ เช่นราคาสินค้าจำนวนเงินคะแนนสอบหรือวิชาต่างๆนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ ราคาเสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลตัวเลข เพราะว่าเขานำมา ประมวลผลหรือว่าคำนวณออกมาเพื่อที่เราจะได้จ่ายเงินออกไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขตัวเลขนะครับ หรือแม้กระทั่ง ข้อสอบนะครับที่เราใช้สอบกันปลายภาคเรียนนะครับ คะแนนสอบต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนั่นเองนะครับ อ่านี่จะเป็นตัวอย่างครับ พวกธนบัตรนะครับธนบัตรต่างๆนะครับที่เราใช้ในการจ่ายสิ่งของหรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขพวกนี้ที่เขาใช้ในการคำนวณเวลาเราทำแบบทดสอบนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลตัวเลขนะครับ ประเภทของข้อมูลข้อที่สี่นะครับ ข้อมูลเสียงนะครับ เป็นข้อมูลที่เกิดจากการได้ยินเสียง เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง เสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ และเสียงจากอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ สามารถแสดงผลในรูปแบบเสียงได้ เช่น แผ่นซีดี โทรทัศน์ วิทยุนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลเสียงนะครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมครับว่าเด็ก กำลังเปิดวิทยุเพื่อนอีกคนหนึ่งก็กำลังฟังหูฟังนะครับ หรือแม้กระทั่งภาพนี้นะครับ เด็กก็ใส่หูฟังตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเสียง หรือแม้กระทั่งเสียงฟ้าร้องนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเสียง ข้อมูลเสียงจากสัตว์ร้อง ก็จะเป็นข้อมูลเสียงเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมานะครับ ประเภทของข้อมูลข้อที่ห้าข้อมูลอื่นๆ เป็นข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้งหมดสี่ประเภทที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เช่นข้อมูลกลิ่นข้อมูลธรรมชาติ หรือข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับ ยกตัวอย่างนะเช่นนะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวกับกลิ่น สมมุติเราไป ตลาดเดินตลาดแล้วได้กลิ่นสักกลิ่นหนึ่งขึ้นมา ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นกลิ่นข้อมูลกลิ่นนะครับ หรือเขาเรียกว่าข้อมูลอื่นๆนั่นเอง ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ เช่นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิการพยากรณ์อากาศนะครับ ว่าวันนี้อากาศอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับครูก็จะวันนี้ก็จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ จะเกี่ยวกับ ความความรู้จักเกี่ยวกับข้อมูล แล้วก็จะมาบอกว่าทั้งหมดมีกี่ประเภท ครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ สรุปได้โดยรวมก็จะมีทั้งหมดห้าประเภทครับ ครับ ข้อมูลตัวแรกก็ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลอักขระนะครับ ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นข้อมูลรูปภาพ ครับ แล้วก็ข้อที่สามก็จะเป็นข้อมูลตัวเลข และข้อที่สี่ข้อมูลเสียง ส่วนข้อมูลที่ห้าก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆนั่นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวครูอาจจะมีคลิปแทรกให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ ครับ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ